หล่อ ดุดัน ไม่เกรงใจใคร
สวัสดีครับ ถ้าพูดรถกระบะสักหนึ่งคันในตลาดบ้านเราที่ที่บอกว่าหล่อนะฮะ ไม่ว่าเราจะเป็นก่อนหน้านี้หรือว่าโฉมปัจจุบันนี้ ผมมองว่ายังไงก็ต้องคันนี้เลยครับ ไอ้คันด้านหลังผมเลย คันนี้นั่นก็คือ Ford Ranger นั่นเองครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ ตั้งแต่โฉม ที หก เป็นต้นมานะครับ ก็โห ขายดีมากแล้วก็ได้รับความนิยมมากเพราะความหล่อนะครับ ถึงแม้จะมีปัญหาบ้างในบางส่วนก็ก็ก็ยังมีคนนิยมนะหล่อจริงสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเป็นสีเทาครับบางคนเรียกเทาแลมโบจริงๆมันคือสีเทาเข้ม คันนี้ทำสเต็กยกมานะครับ ใส่ล้อใหญ่ ยางจากโอเอซิสนะเราพามาดูออฟเซ็ตกัน นี่ออฟเซ็ตจุกๆไปเลยครับ จากยางตัวนี้ครับโอตานินะครับ หน้ายาง สามสิบสามสำหรับยาง สามสิบสาม นะครับ ขอบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ Ford นะครับ ถ้าเป็นค่ายอื่น ยกแล้วยังติดซุ้มเลยครับ แต่สำหรับ Ford ตั้งแต่ตัวที่ หก มานะครับจนถึง Next Gen ต่อให้ ยกแล้วก็ไม่ไม่โดนครับเห็นไหมยังมีช่องว่างเหลืออยู่ คันนี้นะครับ ปีกนกปรับองศานะครับจาก Option แล้วก็โช้คหน้านะครับ เป็น Profender ตัวนี้เป็น Queen Series นี่ก็จะปรับได้ด้านบนนะครับไอหัวปรับอยู่ด้านบนเนี่ยไอเล็กๆเล็กๆตรงเนี้ยอ่าก็ปรับความนุ่มแข็งได้ สิบหก ระดับนะครับ ตัวนี้ไม่มี sub tank ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นโช้คปรับแปดนะครับ Profender ตัวนี้เป็น sub tank แยกปรับได้แปดระดับ sub tank ยาวนะครับ ก็รถกระบะมันจะยาวกว่า แต่จริงๆอันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะ ถ้าจะ request จริงๆก็ก็ได้กันอยู่นะครับ เหมือนกันครับล้อหลังล้อหน้า off ขนาดนี้ล้อหลังจะ off น้อยได้ไง โอ้ยนี่ดูเอามือไปวางเนี่ยสบายเลยครับ ผมก็ผมก็มือใหญ่อยู่นะ <laughs> โดยสำหรับคันนี้นะครับ ก็ทำ body ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใส่ชุดแต่งอารมณ์เหมือน Raptor นะครับ ก็ดูใหญ่โตดูดันดีครับ ครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นแบบเชื่อมกับเสื้อเพลานะครับ ตรงนี้เรากำลังสร้างจุดเชื่อมบริเวณเพลาอยู่นะครับ แล้วก็ปรับให้เข้ากับระยะและการใช้งานที่ลูกค้าใช้งานนะครับเพราะคันนี้ลูกค้าบอกว่าบรรทุกเยอะครับรถทำมาหากินรถสร้างรายได้ครับ ไม่ใช่รถแค่แต่งหล่ออย่างเดียวหล่อด้วยหาเงินได้ด้วย
เมื่อติดตั้งจุดยึดซ้ายขวาพร้อมกับเชื่อมจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประกอบตัวแขน Z-Link เข้าไปกับตัวรถนะครับ โดยคันนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบูชยางนะครับ แขนสีแดงเพื่อให้เข้ากับโช้คแล้วก็เป็นแบบเชื่อมนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จออกมาแล้วนะครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับ ต้องบอกว่าสีแดงนี่มันเด่นจริงๆครับ แล้วก็มันเข้ากับโช้คอัพมาก เพราะลูกค้าเลือกเป็นโช้คจาก Profender นะครับ ซึ่งเป็นโช้คที่เป็นโทนสีแดงครับ เสร็จแล้วก็ลงครับ จริงๆลูกค้าคนนี้นะครับ คุยกันมานานแล้วครับ มีการสอบถามข้อมูลมาตลอด แต่ลูกค้าก็งานยุ่งครับ มีโอกาสวันนี้ก็เลยเข้ามาครับ เข้ามาติดรอบเย็นหน่อย ของเต็มรถเหมือนกันครับ เพราะลูกค้าบอกว่าเพิ่งกลับจากทำงานมาครับ ทำงานเสร็จก็มาติด Z-Link เลยครับ คันนี้ต้องบอกว่าหล่อกำลังดีนะครับ แต่งมาได้แบบ สวยดูสิครับ บอดี้ใหญ่โตกำลังดี ล้อออฟใหญ่ ยกขึ้นมาสูงๆ บึกบึนดีครับ แต่ขับง่ายและเบานะครับ เพราะว่าคันนี้จริงๆพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วครับ การ handling อะไรเงี้ยมันค่อนข้างเบา ไม่ได้เหมือนรถรุ่นเก่าๆที่เวลาเราเปลี่ยนล้อใหญ่แล้วมันจะรู้สึกว่าเออล้อมันหนักเลี้ยวยาก เป็นไงครับ หล่อจริงๆ ต้องบอกว่าหล่อสะดุดตามากครับ ถามลูกค้าเป็นไงบ้าง ลูกค้าบอกสุดยอดเลยครับพี่กระชับมาก ตกหลุมเนียนมากเข้าโค้งแบบไม่มีโค้งเลย เขาบอกร้านผมนี่เก่ง ร้านเก่งจริงๆครับ ต้องบอกต่อแน่นอน ผมนี่ก็เขินเลยครับ ลูกค้าพูดอย่างนี้ ใครอยากได้สลิงติดต่อมาครับ